ภาพบรรยายเด้อจ้ะเด้อดู เขาก็เล่นตามภาษาเด็กๆเขา เอามาเบิ้ง มาเบิ้งแลนมาเบิ้งก็พ่อใหญ่พลิกความแล้ว เบิ้ง นิ่ง สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ ได้กินนมแล้วได้กินนมเม็ดแล้ว นอนลงลูกนอนลง นอนลงก่อนขัน นอนลง บอกง่ายๆ <laughs> นอนลงนอนลง นั่น นั่น เหยียบมืออันกัดกัดมือพร้อม ก็สิยัดเข้าไปยังในเถอะเนาะยัดเข้าไปในเขาก็กัดตัวเนาะพุ่น นอนกินบักอย่างดีแน่ จังได้จังไห้หลายแท้ โอ้ยเนาะโว้ย <laughs> นอนลงดีๆนอนลงดีๆ นอนลงดีๆเร็ว นอนลงลูกนอนลง นอนลง นอนลง ขันบ่นอนบ่ได้กินดอกโอ้โหหัวสัก โอ้ย ให้นอนแบบใดนี่โอ้โอ้โอ้ อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆ นอนลงลูก โอ้ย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  ผมเมื่อยผมก็เข่าเต้าตัวอีพ่อ เขาเต้าเขาเต้าคน แน่แน่ นี่อย่าลอกบ่บัดนี้ เรียบร้อย คักบ่บัดนี้ แม่เพิ่นก็ สัตว์อยู่หมดมือ <laughs> ตัวใหญ่แต่ตาหน่อย ตาเมียบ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  เดี๋ยวใส่แสงตะวัน บ่ดำหรอกค่ะ ตัวแดง ตัวแดงจึ่งขึงเลย ดูดนมไปจุ๊บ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  คุณ มันปากคนดูดนม จุ๊บจุ๊บเลย เอาเพิ่มพลัง เพิ่มพลัง เดี๋ยวผมก็สิแล่นออกกำลังกายอีกเด้ออีแม่ นั่น เห็นบ่ นั่น ออกแล้ว อิ่มแล้วบ่ คือสิอิ่มไวแท้ ฮะ อิ่มไวแท้ อิ่มแล้วครับ เรียบร้อย พ่อใหญ่พริกว่าเรียบร้อย กินหญ้า กินต้นไม้ นี่เป็นยาชนิดหนึ่งของเขา พู้น ไปแล้ว เจ้ามิ่งไปแล้ว ไปไสครับ บนสูงๆ บน บน เออ บน เออ เอ้า เอ้า เอาบน ผมออกกำลังกายครับ ต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงผม เบิ่งคลิปวิดีโอไป <laughs> ภาพบรรยายเด้อจ้าเด้อ ดู ดู เขาก็เล่นตามภาษาเด็กๆ เขา เล่นให้ม่วนเลยครับ ผมเล่นม่วนครับ โอ้ย หุ่น เอาโซ่ฮัดเจ้าของ มิ่ง คือจั่งซี้ลูก อุ๊ย อุ๊ย มันสิขาดเด้ โซ่นั่นหลุดเสียกขึ้น ว้าย อู้ อู้ <laughs> โอ้ ช้างงาใหญ่ โอ้ ช้างงายางยาวเลย โอ้ ยางทวนๆ มิ่งอยากมีงาคือเพิ่นบ่ แน่ มาเฮ็ด 10 ล้อพ่อใหญ่พลิกคว่ำแล้ว เบิ่ง มิ่ง โอ้ย มิ่ง เบิ่ง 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 โอ้ มาจอดไว้คือโพดเนาะ ใกล้โพด บ่ย้านฮ้างเนาะ รถ 10 ล้อเจ้านี่เนาะ เอา เอา มาเบิ่ง มาเบิ่ง แล่นมาเบิ่ง นั่น มาดูบรรยากาศ คุณตาพริกทำอะไร เก็บออกมาหยังหั่น ปาด ตะกี้คือบ่ว่าสกปรก เก็บ อัน เอ้ย จะว่าเฮ็ดอีหยังเนาะ เฮียนพ่อใหญ่พริกเบิ่งเอาเด้อ <laughs> ทั้งไก่ทั้งคน จับจอง มองหาที่ดู อ๋อ พ่อเจ๊กเพิ่นฝากซื้อข้าวสารข้าวเหนียว โอ้ย ข้าวอีหยังหัวสักกระเทียมลงนี่ อ่านออกบ่นี่ ข้าวเหนียวอะไรนี่ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ข้าวเหนียวบักอย่างอ่อนเด้นี่ ชั้นนำของโลกเพิ่นว่า ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ แม่ศรี ถ้าแม่ศรีพูดผิดพลาดไป พูดผิดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ